มาฝึกท่ารำสวยๆด้วยกันค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะ ตั้งวงเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เดิน หนึ่ง สอง สาม และสี่ ถอย ห้า หก เจ็ด และแปด เซิ้ง หนึ่ง สอง หันข้างเดียวนะ ห้า หก เจ็ด แปด หันกลับเลย สามร้อยหกสิบ องศาเลย ห้า หก เจ็ด แปด เอาใหม่ค่ะ สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เดิน หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมุนรอบตัวเราเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดูด้านหลังค่ะ สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เดิน หนึ่ง สอง สาม ม้วนมือ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด สุดท้ายมาค่ะ สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เดินมา ม้วนมือค่ะ ถอยลงค่ะ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หันครึ่งเดียวนะ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็หันมาเลย สามร้อยหกสิบ องศาเลย ห้า หก เจ็ด จบแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ